นี่นะนักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะ เขาบอกมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน3คัน แล่นมา มีมอเตอร์ไซค์3คันนะ คันที่1คันที่2แล้วก็ คันที่3มี3คัน เหมือนกัน นะฮะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละคันคือความเข้ม I อันนี้ก็ I อันนี้ก็ I ถ้าดูนะคะ จากปากซอยอันนี้เป็นปากซอย เสร็จแล้วเนี่ยนะพอเข้ามากลางซอยเนี่ย เสมือนกับว่าอันนี้นะ พอมากลางซอยคันหนึ่งดับเสมือนกับว่าที่กลางซอยมีรถกี่คัน2คันอันนี้ก็ I อันนี้ก็ I นายกบ้านอยู่สุดซอยก็คืออยู่ท้ายซอยอ่ะ อันนี้บ้านนายกอยู่นะ บ้านนายกอยู่ที่นี่นะ <coughs> เขาถามว่านายกเนี่ยจะวัด นักเรียนนะฮะข้อนี้ถ้าเธออ่านโจทย์แล้วเนี่ย เขาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง ระดับความเข้มเสียง ก็คือเป็นการเปรียบเทียบระดับความเข้มเสียง ถ้าเธอให้กลางซอย เป็น เบต้า1เพราะฉะนั้นปากซอยก็จะกลายเป็น เบต้า2ทีนี้เนี่ยนะแน่นอนปากซอยไปยังบ้านที่นายกอยู่ ระยะห่างมันก็ต้องเป็นตัว R เพราะฉะนั้นจากกลางซอย ไปยังที่บ้านนายอะไรฮะ นายกอยู่เพราะฉะนั้นระยะห่างมันก็ต้องเป็น R ส่วนด้วยอะไรฮะส่วน2เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้เธอเพราะฉะนั้นตามนี้เนี่ยครูเอากลางซอย นะฮะพูดถึงกลางซอยก่อน พูดถึงกลางซอย แล้วก็พูดถึง ปากซอย เพราะฉะนั้นกลางซอยเป็น1หมดเลย เบต้าก็ต้องเป็นเบต้า1เพราะฉะนั้นปากซอยก็เป็นเบต้า2ทีนี้เนี่ยนะฮะไอ้กลางซอยเนี่ย ถามว่ากลางซอยเนี่ย มันก็ต้องเป็น I อะไรนะ I 1ถามว่า I 1มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่2คัน เพราะฉะนั้น I 1ต้องเป็นเท่าไหร่คะ 2i ไปที่ปากซอย ปากซอยเป็น I 2แต่ปากซอยมีรถ3คันก็ต้องกลายเป็น 3i หลังจากนั้นก็ดูซิเอ๊ะ งั้นที่ กลางซอย ระยะห่างให้เป็น R1 เอางั้น R1 เท่าไหร่นี่ กลางซอยอ่ะ ก็เป็น R ส่วน 2พอปากซอย ให้เป็น R2 และ R2 เท่าไหร่เนี่ย R นะคะ R2 คือ R อ้าว ทีนี้นักเรียนดู งั้นเขาถามว่ากลางซอย กำลังอันนี้ก็ P อันนี้ก็ P เพราะฉะนั้นกลางซอยกำลัง ให้เป็น P1 ถามว่ากลางซอยมีกำลังเท่าไหร่คะ 2P กำลังนะกำลังเสียงนะ เพราะฉะนั้นที่ปากซอยให้เป็น P2 กำลังเสียงที่ปากซอยเป็น P2 งั้นกำลังเสียงเท่าไหร่คำตอบกำลังเสียงก็ต้องเป็น 3P เพราะมีมอเตอร์ไซค์อยู่3คัน นะครับเรียนนะเพราะมีมอเตอร์ไซค์อยู่3คัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้นะมันอยู่ที่เธอใช้สูตร เธอจะเอาเบต้า1ตั้งลบด้วยเบต้า2ก็ได้หรือเอาเบต้า2ลบด้วยเบต้า1ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะเอาเบต้า1ลบ เบต้า2ฉันจะเอาระดับความเข้มที่กลางซอยตั้ง หารด้วยระดับความเข้มเสียงที่ปากซอยเพราะฉะนั้นย่อมเท่ากับ10นักเรียนดูนะ กลางซอยกับปากซอยถามว่า R เท่ากันไหมไม่เท่า กำลังเท่ากันไหมไม่เท่า เพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปต้องเป็น10ล็อกอะไร ต้องเป็น P ละ P อะไรเนี่ย P1 ส่วน P2 คูณกับ R นี่ต้องเป็น R เลยฮะ R2 ส่วน R1 ระวังนะ ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่คะ ยกกำลังสอง ทีนี้เนี่ยนะนี่คือสูตรที่เราจะใช้ แล้วเธอก็จะต้องเข้าใจนะ เข้าใจว่าอะไร ปากซอยและกลางซอยกำลังไม่เท่ากัน เพราะมี3คันกับ2คัน ระยะห่างก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเรียนฮะเธอก็แทนค่าไป สิ่งที่โจทย์สนใจว่าเบต้า2ลบเบต้า1เท่าไหร่10เขียน10ค่ะ ล็อก P1 ตามที่เราได้มา P1 ก็คือ 2P หารด้วย P2 P2 ก็เป็น 3P คูณกับระวังนะคะ R2 R2 เราคือ R หารด้วย R1 แต่ R1 คือ R ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น R คูณกับอะไรนะ เดี๋ยวบางคนงง เดี๋ยวน้องงงนะจ๊ะ หารด้วย R2 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น2ส่วน R ระวัง ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมคะ P ตัด P R ตัด R เพราะฉะนั้นเธอจะได้ว่าไอ้เจ้า เบต้า1ลบเบต้า2กลางซอยลบปากซอยเท่ากับ10ล็อก 2ส่วน3คูณกับ2กำลัง2ก็คือ4เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็น10ล็อก2 4 8 8ก็คือ2ยกกำลัง3ส่วนด้วย3เรียนเธอระวังนะคะ เธอระวังตรงนี้นะ ต่อไป เบต้า1ลบเบต้า2 10เขียน10ปีกา ล็อกค่ะล็อกล็อก นี่นะฮะ ในล็อกเนี่ยมันคือเลขเชื่อมหลังคือ3เอา3กระโดดมาข้างหน้า ก็จะกลายเป็นล็อก2ส่วน3ไอ้ล็อก2ส่วน3คือล็อกผลหาร เท่ากับผลต่างของล็อกมันก็ได้เป็น10ค่ะ ปีกา3ก็3ไป วงเล็บ ล็อก2ส่วน3ก็คือ ล็อก2ลบด้วย ล็อก3นะ10ก็10ปีกา3วงเล็บ ล็อก2คือ0จุด อะไรข้างเดียวนะ0จุดเลยเนี่ย3010นี่ ครูทำอะไรผิดไหม ไม่มีนะ ลบด้วยล็อก3คือ 0.4771 ลบกันปุ๊บปรากฏว่า ติดลบนะ10ถูก ก็ อะไรนะ ข้างล่างทำไมเหรอ3ก็3ล็อก2ลบด้วยล็อก3อะไรนะคะ โอ้นักเรียนต้องคูณอะไรนะ เรียนนะ2กำลัง2คือเท่าไหร่นะ4ก็ถูกต้องนะ2 4ก็8 8คือ2ยกกำลัง3นะ10ก็10ก็เป็น10นะ แยกอันนี้ออกมา นักเรียนฮะ อ๋อเรียนขออภัย เกือบพลาดเธอดูนะเกือบพลาดตรงไหนเธอดูนี่ ไอ้3ตัวนี้มันไม่ได้ยกกำลังเท่าไหร่คะ3อ่ะดูนะข้างเรียน เธอดูใหม่เธอดูใหม่นะข้างเรียน นักเรียนฮะฉันว่าอะไรเธอก็ว่าตามฉันหมดนะ เธอเนี่ยมันสุดยอด จะแย้งนิดหนึ่งก็ไม่แย้งนะ เรียนฮะ10เขียน10ไปก่อนนะ10เขียน10ไปหนึ่ง10เขียน10ไปก่อนเสร็จแล้วเรียนนะครูฉีกตรงนี้มา มันก็ได้เป็นล็อก2ยกกำลัง3ลบด้วย ล็อก3เรียนฮะทำไมมันกระโดดมาไม่ได้เพราะไอ้3ตัวนี้ไม่ได้ยกกำลังเท่าไหร่คะ3แต่ถ้าเกิดฉันวงเล็บทั้งหมดยกกำลัง3อ่ะเอากระโดดมาได้นะ ระวังตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เป็น10ปีกาก็จะกลายเป็น3ล็อก2ลบล็อก3เพราะฉะนั้นจะได้เป็น10วงเล็บ3เนี่ยนะล็อก2คือ 0.3010 เอาไม่เขียน0นะจบแค่นี้นะใช่ไม่ใช่ แล้วก็ลบกับล็อก3ล็อก3ก็คือ 0.4771 อปีกาซะ ข้างในก็จะกลายเป็น3คูณกับจุด3010ได้เท่าไหร่ลบด้วยจุด4771แล้วเอาไปคูณกับเลข10ข้างนอก เพราะฉะนั้นเธอจะได้เป็น4นั้นโดยประมาณนะฮะ เธอจะได้ระดับความเข้มเสียงต่างกันคือ 4.259 นะ เอาเป็นว่ามันคือประมาณ 4.26 นะ เดซิเบล แต่นักเรียนฮะข้อนี้นะ มี choice ให้เลือก ไม่มีคำว่า 4.2 choice ตัวแรกเนี่ย คือ 4.3 choice ตัวที่2คือ 3.0 choice ตัวที่3คือ 3 choice ตัวที่4คือ 1.2 เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องมากาข้อที่1คือ 4.3 เดซิเบล นะ นักเรียนฮะเธอเห็นไหม จุดอ่อนอยู่ที่ไหน อยู่ที่เมื่อกี้เนี่ย บอกว่าล็อก2กำลัง3ส่วน3เมื่อกี้ฉันกระโดดมาข้างหน้าใช่ไหมนักเรียนฮะ มันกระโดดไม่ได้ทำไมกระโดดไม่ได้เพราะว่า3ตัวนี้ยกกำลัง3ไหมไม่ได้ยกแต่ถ้าเกิดเขียนวงเล็บเนี่ยทั้งหมดกำลัง3ถึงจะกระโดดได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นว่าล็อก8นั่นแหละหารด้วย3ก็ได้เป็นล็อก8ลบด้วยล็อก3ทำอย่างนี้ถูกต้องนะครับนักเรียนฮะ